ขั้นตอนแรกการเผาแผ่นก่อน
ครับ
เผาแผ่นเผาแผ่นอลูมิเนียมเนี่ย
ครับ
ให้มันอ่อน
ครับ
เสร็จแล้วก็ได้ขึ้นต้นแบบมาเราแบบเนี้ยทากาวเข้าปิด
ครับ แล้วก็ไล่
ทากาวแล้วก็ปิดแล้วก็ไล่
ครับ
รอมันรอมันกาวมันแห้งแล้วค่อยทำ
ครับ
ถ้ากาวแบบแห้งเนี่ย เดี๋ยวแผ่นแบบมันจะหลุด
ครับ อืม พอขึ้นรูปร่างเสร็จก็ลงรายละเอียด
พอขึ้นรูปร่างเสร็จเราต้องไล่รายละเอียดถ้าอย่างท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
เราต้องไล่เอาใบหน้าใบหน้าทุกอย่างอ่ะ
ครับ
ให้นูนขึ้นมา
ครับ
เพราะว่านี่ไปเป็นลายเส้นเบา
ครับ
มันไม่ใช่ มันแบบใจ เป็นนูนต่ำ
ครับ อย่างลวดลายอย่างเงี้ยพี่ออกแบบเองเหรอครับลวดลายท้าวเวสสุวรรณเนี้ย
ลวดลายตัวเนี้ย
ลวดลายชุดเครื่องทรงกระบองเนี้ยครับ
บัด ไป ดูในเว็บแม่มกำ
ครับ
เข้าไปดูเว็บไอ้ลายลายลายไทยลายกนก
ครับ ครับบวกกับจินตนาการของเราตัวเอง
ครับ ก็เนี่ยกะงานก็บ่ค่อยมี
ครับ
ส่วนมากจะมีเพื่อนมีฝูงมีมีหมู่ เพื่อนเพื่อนแนะมาติดต่องานซ่องงานมาให้
ครับ
ทำ
ผลงานที่ทำนานที่สุดนะครับใช้เวลานานไหมครับ อย่างเช่น
ผลงานนานที่สุดก็คือกระถางดอกเมื่อกี้ที่ดูให้ดูเมื่อกี้อันนี้ใช้เวลาประมาณ สามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์
ครับ ครับลวดลวดลายมันยากง่ายยังไงครับพี่
ลวดลายมันยากง่ายก็คือ เราต้องเดินเส้นก่อน
ครับ
เราต้องเดินเส้นไปก่อนแล้วก็เราเอามาไล่ใส่รายละเอียดทีหลัง
ครับ
มันจะยากง่ายก่อนตอนที่ว่าตอนตอนที่ฉลุออก
ครับ
แต่รายละเอียดตัวเนี้ยมันก็แบบมันก็บ่ยากเท่าใดดูดูแล้วนะสำหรับคนที่ทำถ้าสำหรับคนที่หัดใหม่ก็ถือว่าก็ยากเหมือนกัน
ครับครับ ครับ
แต่ต้องไล่รายละเอียดมาแล้วก็เรื่องเรื่องฉลุเนี่ยฉลุให้มาเป็นรูเนี่ย
ครับ
ก็ต้อง ต้องมีความแม่นยำหน่อย